สวัสดีครับ เมื่อมีข่าวน้ำท่วมกรุงเทพ หลายๆคนก็จะบอกว่า เอาอีกแล้วหรือ หรือบอกว่าก็ปกตินี่ การที่เมืองหลวงของประเทศไทยอย่างกรุงเทพมหานคร ถูกน้ำท่วมซ้ำซาก จนกลายเป็นเรื่องปกติที่คุ้นชิน และชินชาของคนกรุงเทพ รวมทั้งคนต่างจังหวัด ที่เห็นข่าวน้ำท่วมกรุงเทพในทุกปี แทบทั้งปี หรือว่ามันควรจะเป็นเรื่องปกติจริงๆ ถ้าเราดูตามสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศไทยแล้ว กรุงเทพมหานครนั้น เป็นพื้นที่ราบลุ่มที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลเพียงเมตรกว่าๆ และบางพื้นที่ของกรุงเทพก็อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลด้วยซ้ำไป เมื่อถึงฤดูมรสุมที่ฝนตกหนัก รวมถึงมีมวลน้ำจากทางพื้นที่ที่อยู่เหนือกรุงเทพขึ้นไปไหลบ่าลงมา ก็จะทำให้น้ำระบายลงสู่แม่น้ำและไหลออกไปยังทะเลไม่ทัน และในบางครั้งน้ำทะเลยังหนุนสูงอีก กรุงเทพก็เลยน้ำท่วม ข้อมูลนี้มันจริงหรือเปล่า ก็อาจจะตอบได้บางส่วนว่าจริง แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ด้วยระบบระบายน้ำของกรุงเทพมหานคร ที่มีปัญหาทางการอุดตันของท่อระบายน้ำและลำคลอง จากขยะจำนวนมหาศาล มากมายมหึมาที่เข้าไปอุดตัน มันก็เลยทำให้เกิดน้ำท่วม แม้ว่าเราจะมีระบบอุโมงค์ยักษ์ก็ตาม แต่ก็ยังไม่ช่วยอะไรมาก แถมพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนั้นเป็นดินอ่อน ทำให้ดินนั้นเกิดการทรุดตัวลงไปเรื่อยๆ การสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ดินทรุดตัวด้วยเช่นกัน และสิ่งก่อสร้างที่อยู่อย่างแน่นหนา ก็ทำให้พื้นดินไม่สามารถซับน้ำลงไปทดแทน ปริมาณน้ำใต้ดินได้มากเพียงพอ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้กรุงเทพน้ำท่วม ด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ของกรุงเทพมหานครนั้น ที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลเพียงเล็กน้อย จึงมีการพยากรณ์มานานแล้วว่า กรุงเทพมหานคร จะเป็นหนึ่งในเมืองที่อาจจะหายไปจากแผนที่ประเทศไทย จากการจมน้ำ ซึ่งอาจจะภายในระยะเวลาหลากหลายสิบปี หรืออาจจะมากกว่านั้น แต่ไม่ใช่ว่าวันดีคืนดีตื่นเช้าขึ้นมา เมืองทั้งเมืองก็จะจมลงไปใต้น้ำอะไรแบบนั้น แต่มันจะค่อยๆคลืบคลานเข้ามาทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆ จนเราต้องทำใจยอมรับไปเอง มีความพยายามในการหาแนวทาง และวิธีการที่จะป้องกันไม่ให้กรุงเทพมหานครนั้นจะต้องจมหายไป แต่ในปัจจุบันก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการศึกษา ซึ่งอาจจะมีความซับซ้อนมากกว่าที่คาดไว้ นอกจากกรุงเทพมหานครแล้ว ก็ยังมีหลายเมืองทั่วโลกที่มีความเสี่ยงว่าจะต้องจมน้ำเช่นกัน อย่างเช่น เมืองอเล็กซานเดรียประเทศอียิปต์ เมืองเวนิสประเทศอิตาลี เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน เมืองทากาประเทศบังคลาเทศ เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น เมืองนิวออร์ลีนรัฐลุยเซียนาประเทศสหรัฐอเมริกา เมืองโฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนาม เมืองมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ และเมืองจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย บางประเทศก็มีแผนในการย้ายเมืองหลวงไปยังที่แห่งใหม่แล้ว เช่นอินโดนีเซียที่เมืองจาการ์ตาอันเป็นเมืองหลวงปัจจุบันก็ประสบปัญหาน้ำท่วมเช่นกัน แต่พวกเขากำลังจะย้ายเมืองหลวงไปยังกาลิมันตันตะวันออกที่เกาะบอร์เนียว แม้ว่าสาเหตุหลักที่ย้ายไปก็คือการลดปัญหาความแออัดในเมืองจาการ์ตาและกระจายความเจริญ แต่ปัญหาน้ำท่วมจาการ์ตาก็เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจย้ายเมืองหลวงเช่นกัน เพราะจากการวิเคราะห์แล้วจาการ์ตาจะเป็นเมืองที่คาดว่าจะจมน้ำเร็วที่สุดในโลกนับจากนี้ ส่วนประเทศไทยของเราก็ยังไม่เห็นความชัดเจนว่าจะจัดการกับปัญหานี้ล่วงหน้าอย่างไร หรือจะรอให้ธรรมชาติคืบคลานเข้ามาทวงคืนพื้นที่เสียก่อน ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา มนุษยชาตินั้นได้ทำลายและทำร้ายธรรมชาติอย่างรุนแรงและยาวนานต่อเนื่อง หากมนุษยชาติทุกคนยังไม่ตระหนักถึงปัญหา และร่วมกันแก้ปัญหาอย่างแท้จริง ไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะไม่มีมนุษย์หลงเหลืออยู่ในโลกใบนี้อีกแล้ว เมื่อธรรมชาติมาทวงคืนสิ่งที่เป็นของมันมาตั้งแต่แรก